ในคืนนั้นเองขณะที่หลวงพี่สุมนกำลังนั่งสมาธิอยู่ในกุฏิเล็กๆที่พักอาศัยเสียงลมพัดแผ่วๆลอดผ่านต้นไม้ใหญ่ใกล้ๆและในความเงียบสงัดนั้นท่านได้ยินเสียงอ่อนโยนจากต้นไม้ใหญ่ข้างกุฏิ เสียงนั้นกล่าวขึ้นมาด้วยความนอบน้อมว่า นิมนต์ให้ท่านอยู่ที่วัดนี้ก่อนขอรับหลวงพี่สุมน วัดนี้เคยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และมีผู้คนมากราบไหว้บูชามากมาย แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปเพราะถูกไฟป่าเผา ก็เลยถูกทิ้งร้างไปข้าผู้นี้คือเทวดาผู้ปกปักรักษาที่วัดนี้มาตั้งแต่ครั้งโบราณขอรับ หลวงพี่สุมนรู้สึกทึ่งและปิติในใจท่านแสดงความเคารพและตอบกลับว่าท่านเทวดาผู้ปกปักวัดนี้ยังมีพลังศักดิ์สิทธิ์และเป็นสถานที่ที่ยังสามารถสร้างบุญกุศลได้อาตมาจะอยู่ที่นี่เพื่อช่วยฟื้นฟูให้สถานที่แห่งนี้กลับมามีชีวิตและมีผู้คนมากราบไหว้บูชาอีกครั้งขอท่านเทวดาโปรดอำนวยพรให้การเจริญภาวนานี้สำเร็จด้วยเถิด เทวดาผู้ปกปักตอบกลับด้วยเสียงอันนุ่มนวลข้าขอขอบคุณหลวงพี่ที่มีจิตเมตตาและความตั้งใจอันประเสริฐขอให้การปฏิบัติธรรมของท่านนำพาความสงบสุขมาสู่สถานที่นี้และข้าจะคอยช่วยดูแลปกปักรักษาวัดแห่งนี้ให้คงความศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอ เมื่อบทสนทนาสิ้นสุดลงหลวงพี่สุมนก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นหอมเบาๆของดอกไม้ป่าที่ลอยมาคล้ายเป็นการอวยพรจากเทวดาท่านจึงขอบคุณอีกครั้งก่อนกลับมานั่งสมาธิต่อความรู้สึกปีติและสงบแผ่ซ่านในใจหลวงพี่สุมนมั่นใจว่าวัดร้างแห่งนี้ไม่ใช่สถานที่ธรรมดาแต่เป็นวัดที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองและท่านจะตั้งใจปฏิบัติธรรมต่อไปเพื่อนำบุญกุศลมาสู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ หลังจากที่เทวดาผู้ปกปักรักษาได้เจรจากับหลวงพี่สุมนในคืนนั้นแล้วเทวดาก็เฝ้าดูแลท่านอย่างใกล้ชิดทุกวันเมื่อหลวงพี่สุมนออกบิณฑบาตเทวดาก็คอยส่งพลังอำนวยพรให้เส้นทางของท่านราบรื่นและปลอดภัยเมื่อท่านนั่งสมาธิเทวดาก็ช่วยปกป้องคุ้มครองให้ไม่ถูกรบกวนจากสิ่งใดในป่าหรือแม้แต่สัตว์ป่าก็ดูเหมือนจะถอยห่างและให้ความเคารพในพลังความศักดิ์สิทธิ์ที่ล้อมรอบท่าน ในยามกลางคืนเทวดาผู้นั้นมักจะปรากฏตัวอย่างเงียบๆใกล้กุฏิที่พักของหลวงพี่สุมนคล้ายคอยตรวจตราดูแลบางครั้งหากมีอุปสรรคหรือภัยอันตรายจากสิ่งลึกลับเทวดาก็จะปัดเป่าและดูแลให้ทุกอย่างปลอดภัยท่านช่วยสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสงบและศักดิ์สิทธิ์ซึ่งทำให้การปฏิบัติธรรมของหลวงพี่สุมนเข้าถึงสมาธิได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้น นานวันเข้าเทวดาผู้ปกปักก็ได้กลายเป็นเพื่อนร่วมทางในทางจิตใจของหลวงพี่สุมน ทั้งสองสื่อสารกันผ่านจิตใจและความศรัทธาหลวงพี่สุมนก็มักจะอุทิศบุญกุศล จากการปฏิบัติธรรมให้กับเทวดาผู้คุ้มครองเป็นประจำเทวดารู้สึกถึงความเมตตาและความตั้งใจของหลวงพี่และก็ตอบแทนด้วยการช่วยดูแลปกปักรักษาสถานที่นี้ให้ศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์เพื่อให้วัดร้างแห่งนี้กลับมามีชีวิตชีวาเป็นที่พึ่งทางจิตใจแก่ผู้คนอีกครั้ง ทุกเช้าหลวงพี่สุมนจะออกจากวัดร้างในหุบเขาแล้วเดินบิณฑบาตตามเส้นทางที่เต็มไปด้วยสายหมอกและเสียงนกร้องคละเคล้าท่านเดินผ่านป่าเขียวขจีมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ไม่ไกลแม้ว่าหมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่ชาวบ้านกลับมาใส่บาตรทุกเช้าอย่างสม่ำเสมอท่ามกลางผู้ที่คุ้นหน้าหลวงพี่สุมนเริ่มสังเกตว่าบางครั้งมีผู้คนแปลกหน้าที่ท่านไม่เคยพบมาก่อนก็มารอใส่บาตรด้วย ผู้คนปริศนาที่มารอใส่บาตรเหล่านี้มักแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่ดูเรียบง่ายแต่สะอาดสะอ้านบางครั้งพวกเขามาพร้อมดอกไม้ป่าหรือเครื่องบูชาที่มีกลิ่นหอมเหมือนกลิ่นหอมจากป่าเขาลึกเมื่อถวายภัตตาหารแล้วพวกเขาก็มักจะยิ้มอย่างเงียบๆก่อนจะหายตัวไปในเส้นทางป่ารอบๆอย่างไม่ทิ้งร่องรอย วันหนึ่งหลวงพี่สุมนจึงถามกับชาวบ้านเกี่ยวกับคนแปลกหน้าที่มารอใส่บาตรแต่ชาวบ้านก็ได้แต่ส่ายหน้าบอกว่าไม่เคยเห็นใครแปลกหน้ามาในหมู่บ้านหลายคนบอกว่าหมู่บ้านนี้ห่างไกลและคนภายนอกไม่ค่อยมีใครรู้จักทางขึ้นมาจึงไม่มีคนแปลกหน้ามาเยี่ยมเยือนบ่อยนัก เมื่อหลวงพี่สุมนได้ยินดังนั้นท่านจึงนึกถึงเรื่องราวเก่าแก่ที่ชาวบ้านเคยเล่าว่าในเขาลึกมีเหล่าดวงวิญญาณที่คอยปกป้องป่าและวัดร้างพวกเขาอาจเป็นเหล่าเทวดาหรือผู้มีบุญบารมีที่มาช่วยทำนุบำรุงวัดท่านจึงไม่สงสัยในผู้คนปริศนาอีกต่อไปและทำการอุทิศบุญกุศล จากการปฏิบัติธรรมไปให้กับพวกเขาในทุกครั้งที่บิณฑบาต ทุกครั้งที่หลวงพี่สุมนเดินบิณฑบาตกลับมายังวัดท่านรู้สึกได้ถึงความสงบรอบๆวัดร้างบัดนี้กลับมามีชีวิตชีวาและเต็มไปด้วยพลังแห่งบุญบารมี วันนี้กลุ่มชาวบ้านจากหมู่บ้านรวมตัวกันตั้งแต่เช้าตรู่แต่ละคนหอบเอาอุปกรณ์ทำความสะอาดเช่นไม้กวาดกระสอบและอุปกรณ์ต่างๆขึ้นมาที่วัดร้างในหุบเขาพวกเขามากันด้วยใจที่เต็มไปด้วยศรัทธาและความยินดีที่ได้เห็นวัดแห่งนี้มีหลวงพี่สุมนมาจำพรรษาและเริ่มฟื้นคืนความศักดิ์สิทธิ์ บางคนช่วยกันกวาดใบไม้และเศษหญ้าที่ปกคลุมลานวัดบ้างก็กำจัดเถาวัลย์และพุ่มไม้ที่ขึ้นรกตามทางเดินและตัวศาลาเก่ามีชาวบ้านหลายคนที่ช่วยกันขัดทำความสะอาดวิหารและพระพุทธรูปที่ถูกทิ้งร้างมานานฝุ่นหนาและคราบสกปรกค่อยๆถูกขจัดออกเผยให้เห็นถึงความงดงามที่เคยซ่อนอยู่ภายใต้กาลเวลา เมื่อใกล้ถึงเวลาเที่ยงหลวงพี่สุมนจึงได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับชาวบ้านพร้อมให้ศีลให้พรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่พวกเขาชาวบ้านทุกคนต่างมีสีหน้าแจ่มใสรู้สึกถึงความสุขที่ได้มาร่วมแรงร่วมใจกันทำความดีในครั้งนี้ หลังจากการทำความสะอาดเสร็จสิ้นวัดร้างที่เคยเงียบเหงาก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งบรรยากาศรอบวัดที่สะอาดสะอ้านและดูสงบร่มเย็นชาวบ้านรู้สึกถึงพลังแห่งบุญที่เริ่มอบอวลอยู่ทั่วทั้งสถานที่พวกเขาสัญญากันว่าจะช่วยกันดูแลวัดนี้ให้สะอาดและเจริญรุ่งเรืองเพื่อให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของทุกคนในหมู่บ้าน